手千古绝恋。
ต่อให้ท่านไม่ใช่ชิงมู่ ก็ขอให้องค์เทพไปเจีย คืนชิงมู่มาให้ข้า
เขาตายไปแล้ว ชาเย็นแล้วไม่ต้องเติม
ชิงมู่ ข้ากลับมาแล้ว ข้ารู้ เจ้าเคยรับปากข้า เจ้าจะไม่ผิดคำพูด ชิงมู่ ใช่เจ้าหรือเปล่า เจ้าจำข้าได้ใช่ไหม
เจ้าเหมือนนางมาก แต่เจ้าไม่ใช่นาง
ชิงมู่ ข้าคือภรรยาที่เจ้ามอบทั้งชีวิตให้ เจ้าเคยบอกว่าจะอยู่กับข้าจนแก่เฒ่า ร่วมเป็นร่วมตายไม่พรากจาก เจ้าเคยเอ่ยคำสัญญาว่าจะรอข้ากลับมา
ข้าไม่ใช่ชิงมู่ ไม่เคยแต่งงาน เจ้าเป็นใคร
องค์เทพ ผู้นี้คือมหาเทพโฮฉือแห่งวังชิงฉือ
บุตรสาวของกู่จิน เป็นเพียงเซียนธรรมดาบังอาจเรียกตนเป็นมหาเทพข้าเห็นเจ้าเอาแต่พูดว่าชิงมู่ก็จะตอบเจ้าสักหน่อย ชิงมู่ก็เป็นเพียงแค่ร่างเซียนร่างหนึ่งของข้า เจ้ามีความผูกพันอะไรกับเขาสำหรับข้าไม่สำคัญ ส่งแขก
คำพูดขององค์เทพเจ้าก็ได้ยินแล้ว ที่นี่คือเขตห้วงเวหา ไม่ใช่วังชิงฉือของเจ้า ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะทำอะไรตามใจรบกวนองค์เทพ
องค์เทพเหรอ เจ้ามองให้ดีๆ ไม่ว่าใบหน้าหรือดวงจิต ทุกอย่างของเขาก็คือชิงมู่ ได้ ต่อให้ท่านไม่ใช่ชิงมู่ ก็ขอให้องค์เทพไปเจีย คืนชิงมู่มาให้ข้า
เขาตายไปแล้ว
จิตวิญญาณของเขา ยังคงอยู่ใช่ไหม ท่านคืนจิตวิญญาณเขาไม่ให้ข้า
ตั้งแต่ข้าตื่นมา จิตวิญญาณชิงมู่ก็แตกสลายไปทันที ไม่ต่างอะไรกับคนตาย ไม่ว่าเจ้าจะเต็มใจเชื่อหรือไม่ นี่คือเรื่องจริง แล้วก็ หนี้รักของเจ้าทั้งสอง ไม่ควรให้ข้าเป็นผู้ชดใช้
องค์เทพมีใจเมตตาเห็นแก่มิตรภาพของมหาเทพกู่จิน ขอให้มหาเทพระวังท่าทีด้วย
อาหารค่ำเรียบร้อยหรือยัง
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ ล้วนเป็นอาหารที่ปกติแล้วท่านชอบรับประทาน ข้าทำเองกับมือ
ลำบากแล้ว ช่างเถอะ เรื่องในวันนี้ข้าจะไม่เอาโทษ ประกาศต่อสามิภพ ทำอนุสรณ์ไว้ที่ทะเลเหนือ ให้สหายเก่าของชิงมู่ในชาตินี้ ได้มีสถานที่ให้รำลึกถึงแต่ว่า หากมีผู้ใดใช้นามชิงมู่บุกรุกเขตห้วงเวหาข้าจะไม่ไว้หน้าแน่
เจ้าค่ะ